กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุขคน พ่อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้บ่มีคอนเทนต์เลย เบิดมื้อ จ๊ะเอ สุขสันต์วันเกิดอะไรคือโจทย์อยู่พี่เฮ้ยอะไร
เนาะ
ผู้ที่โจทย์ข้างผู้กระบอก
ลูกชายคือ
จะว้าว สุขสันต์วันเกิดน้องเติ้ลพี่น้อง มาเบิ่งดูพี่น้องว่าเขาได้หยังมาให้ของขวัญวันเกิด
พี่มาพี่มาพี่ ตอนไหนมันลม ได้มาหายยังไงพี่เอ้ย
ได้มาให้เฮ้ย มาหาม เห็นของขวัญวันเกิดสิบ่ให้มาหาม
ถูจ้าก่อน ลูกข่อย
อยากเขาคนมันเกิดใช่ปะเนี่ย
ถูจ้าดู
สบายดีป่ะลุง
ว้า
โอ้
เอาก่อนลูกเอาแพ้เอาก่อน
ว
อีลอยมาได้นะอีลอยได้เลย
เออ
เด้อลูก
ไปถูจ้ากันลูก
คือแขนนะ เออเคยได้แล้ว
ถูจ้า ดู
อ๋อตา
เอื้อยไปเอาเค้กมานะถูสองเถื่อ
เก่งอะไร
ว้าว
หาใช้จงมันไหมของขวัญวันเกิดเรานะ
เขาในไปมันลม
ในใช่นะ
นี่
โอ้ย
จกออกมาในกระปุ่น เอาแต่ทงกระปุ่นได้ในทงสินไปแล้ว โอ้
ยิ้มไปเปิ้ยิ้มไปเปิ้
เธออะไรอยากได้ ถูกอีเลย เก่งอะไรบอกหาม สุขสันต์วันเกิดน้องเติ้ลพี่น้อง ครบรอบ1 ขวบ หากะกลับมา บอ หากะมาแต่ธุระ หากะมาแต่ธุระแล้วก็ซื้อของขวัญวันเกิดมาให้เรา ฮะ หาใช้ลูกละของขวัญวันเกิดน้องนะ ตัวเอื่อยจกออกมาเลย
10 บาท 8,000
นี่ บ่ให้ลอยพื้อขึ้นดู ลอยพื้อขึ้นดูละ อันนะ
โอ้ทุกอีเลย
สวัสดีพี่น้องกำลังคิดเรื่อง
พื้อดีๆพื้อดีๆแม่ท่านเห็นคักซ้ำก็สิถ่ายรูปมานี่ โอเค ถูกไหม
ถูกไหม
<laughs> โอ้ยบักเถา
เขาเห็นนั่นเห็นเค้กเขาอย่างเอื้อยเอื้อยหิวไปแหละ ถูกซองเครื่องเอื้อยบอกได้เพื่อน
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสบายดีเช้าซีมาแต่เช้าทุ
ลูกค้าพี่ไอพี่เหมือนมานอนเฝ้า
นี่มันนี่ได
มันมาห้าเขาจืดแห้ง
นั่นแท้แล้วแท้แล้วใส่
โพดโพพี่น้องเอ้ย
กินกล้วยไปครึ่งวีแหละ
กี่กล้วยบนเครื่องวีแหละ อะไรนะ
มันยังเหมือน
มาใส่
เออ
เอา10 บาท 8,000
เฮ้ยคือชิกระดอได้10 บาท 8,000
งงกับเขา
10 บาท 10,000บอก
10 บาทก็
15 บาทละ 10,000
5 บาทไป 10,000
5 บาทละ 4,000
5 บาท
ณเวลานี้แลกมื้อเช้านี่นะ65พอดีเป๊ะๆบ่ได้เศษบ่ได้ขึ้นบ่ได้เกิน
ปวดหัวเวลาขายของ
1,100 650,000
แล้วเมื่อกี้น่ะนั่งน่ะจ่ายไป100กับ101กับ2,000ค่าน้ำกับค่าเป็นนัวนั่น
พากันใส่ชุดให้ลูกชายพี่น้องเอ้ย
ถือบ่
ฮะไผเฮ็ดอันนั้นน่ะคือตึงๆๆอยู่ คือว่าเขาเจ้าหยุด
สร้างนะ
อ่ะคือว่าหยุดงาน
แต่ยุดมื้อนี้วันศีลขนาดเขาบ่ศีลนำเฮา
อ๋อเขาเจ้าก็เลยไปเฮ็ดอยู่พุ่น
อ๋อ
นะจัดไปซะ
ยั่วยั่วไอ้ยั่วยั่ว ตา
แล้วสิบ่ย้านสุดแขเจ้าของใช่บ่เนี่ย
แข
<laughs> โอ้ยทุอีกแล้ว โอ้ย
ถูอยู่บ้านมือ ได้ที่กินไหม
มีสั่งเด้สิบ่ย้านสุดเจ้าของใช่บ่เนี่ย <laughs> เอาหูดสิไปทอดไปมังอ่อนก็ได้ นั่นๆๆๆบ่ฮู้จักเทื่อ ใส่หมวกเด้อใส่หมวกเด้อ
เอ้ย
จ๊ะเอ๋ โอ้ โอ้ ใช้
กินนี้มากินมากิน2-3 ชั่วโมง
อยากกินมิมโอ้ยเอามิมให้กินซะก่อน
แต่รถพี่ก่อน
อ่ะ บ่ได้แล้ว
น้อยแท้
บ่ขันใหญ่พันใหญ่โพ
ใหญ่เป็นใหญ่โพด
ใหญ่บ่ฮอดบ่ใส่ เนี่ยน้อยโพ
พอดีเลยว่าอาม
พอดีแอบเลย แอบแปะ
<laughs>
เอ็มแก่ คุณบาทอะไร ลงไป
มาบ่รู้ว่าบ่รู้
เอามา
มีหางอีก
เอาทำไม
มีหางอะไรฮะ
เอื้อได้ได้เอื้อได้ใส่คู่กัน
ใส่คู่กันแล้วช่องไอ้น้อง บ่ไรมันก็ชี้คือกันเยอะ ห้องไอ้เติ้ลสีเหลื่อมกว่าค่ะวะห้องเจ้าบ่ได้เหลื่อม
เฮ้ย
ห้องไอ้เติ้ลมันสิออกเหลื่อม
อืม
ๆมาแข้ง มาแข้งโอ้
มาหาประเทศฮึ
อืม
หัวอย่างเดียว
<laughs> เออ เลิกจังโมงคืนนี่มาขายเครื่องนะ
ประมาณ2 ทุ่มกว่ากับ3 ทุ่ม
อืม
สี่
เอามาจากไหนฉบับนี้ของ
ว้า
หาม
อะไรอย่างทะเลว่าเอาไว้
เออ อย่าเอาสลิงมาให้พอเอา มุ้ยผู้ขับเป็น
เอารถจักรมาขี่แล้วมาลองแรก
กินมาที่น้ำชาขาวแทนอ่ะ
อันเจ๊ดำกับอัน เจ๊ดำกับอันพี่น้อย
เออ
โต๊ะ
หามนะ
อ้าว
อืมพี่น้องเอ้ย
ลุง กับอาว
เออ
เอ้ยกับอีเท่
อืม
ไอ้ทางแข็ง อย่ามาเลิกนอน
แล้ว แบบอยากเอาซาเล้งไว้ให้ว่ายันบ่มีผู้ขับเพราะว่า
ทำบ่เป็น
บ่มีผู้ขับเป็น
จองพื้นที่ให้เด้อบุญบ้านนะ
จองบ่อนนะบ่อนขายนะ สิขายข้างหมอลำบ่หรือแนวใด
ได้ค่ะหมอลำโลด
ข้างหมอลำกับทางเข้านั่นโลดแหละ ฮะ
พระเจ้าลงวัดบ่
เอออยู่ในวัดพู้นเด้หมอลำนะ หมอลำอยู่ในวัดเด้
เข้าไป อันละห้างบ่เนาะ
ฮะ
ไปหยาจังนะ
เป็นหยังก็
บ้างไว้หยา
<laughs> เจ้าสียังบ่แล้วอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ยังจะไปม้างไผ่หญ้าละบ่าวอยู่ มันบ่ได้แล้วไผ่หญ้าข้อยยังดีแท้ๆ เพิ่นอยากขายไผ่หญ้าให้ข้อยแล้วข้อยบ่เอาหมู แล้วสิไปม้างตูบข้อยเดี๋ยวนี้นะเฮ็ดตีเมาอันแผนเพิ่นน่ะ
ไปหาดึงไปหยามือทีม
เออสิไปเฮ็ดตีเมาแล้วก็ไปดึงไผ่หญ้า <laughs> ดึงหยังมุ่นแล้วก็อยากขายไผ่หญ้าให้
แผนการชั่วร้ายมันเนาะ น้องโมชี นี่เรื่องเสี่ยวแม่นี่มาถูกเกะดอกไปจ้ะ
เออไปทุบจอกเขาเจ้าอันปีแล้วปีก่อนน่ะก็ได้ บ่ได้ยั่งพี่น้องเอ้ย จอกแก้วจอกแก้วเนาะไปซนมันก็จั่วแล้วติเอ้ย โพดโพพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วนะก่อนได้
บัดนี้เพิ่นสิมามั่งพญาดะบ่าวบัดนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลานกันได้
เอาเงินพอซื้อให้
นี่แบบไร
เมื่อยขับรถก็ได้ ไปกลับ150กว่ากิโลพี่น้องเอ้ย
ไปจาก150 กิโลฝุ่นขนาด
ให้ดี
โอ้ย
กูแบบว่าบ่ลอย
หึ
แอนนี่
ร้อยเจ้าได้พรอยู่ร้อยเจ้าไปนะ บ่ ถามเพิ่นดูเพิ่นได้พรอยู่บ่
โอ้ย
บ่เขาเจ้าพรจนเมื่อยแล้วว่าเจ้าไปนะ อย่าหลายเพลงนะเขาเจ้าพรนะ โอ้ยโห
ทันบ่ ฮะ ทัน
นอนขึ้นตุ้มพรมให้บ่ได้ได้มันหาย
โอ้
ถ้ามองเจ้าค่ะ
อืม ใช้ ใส่ส่งขายาวให้โลดคะแนนน่ะนะยามนอนกลางคืนนะ ส่งขายาวใส่ขายาวให้โลด
แม่ยังใส่สุดแขนนอนอยู่
บ่มักตุ้มผ้านะมื้อแลงก็ใส่แขนี่แหละนอน ใส่แขนอนโลดมื้อแลงนี่นะ
ใส่แขนนอนบ่ลูก
เออ โอ้ย
เอาชื่อมันลูกอะไรกินลงแล้วล่ะ มาลูกมามาเป็นหลังบ้านด้วย
ใช่ ยืนมึงดู ยืนมึงหางนะ
ดึงออกให้ลูกเอาลงไปที่
เออเอาออกเราบ่มักใส่หมวกเรามุดมัด
มีหาง
เอ้ยโห
นี่หางคือจะดึงหางกันนี่นี่ มันจะดึงหางกันคือเอาดิ
ร้อยไม่เห็นนะร้อย
จ๊ะเอ๋
โอ้โหฮักนะผม
เพ่เพ่เพ่มาเด้อพี่เด้อ มาเด้อพี่เด้อ
งามนี่เนาะ
พี่เด้อ
มาได้ไหม
ไว้ มันย่านแขแล้วบ่หั่น <laughs> มันย่านชุดเจ้าของแล้วบ่ฮะ มีหูมีตาหางยาว
บ่เห็นอยู่ทางหลังเดียว
<laughs>
ไก่เห็นอยากได้อยู่ในไก่
เบิ่งจะมาผักหมกอันผักอันมกแมลงหาง
มีหูมีตาหางยาวเลยนะฮะ <coughs>
โอเคค่ะ
เออ
250 เท่าไหร่เลย
คือบ่มาก็สี่หน่วยเนาะ
250
200 มันก็ 120,000 แล้วเนาะ
130,000 ตีไป 160,000
โอเค โอเคค่ะ
250 นี่ตีไป 160,000 50 บาทก็ 33,000 163,000
สี่หน่วย สี่ห้าหน่วย
250 นะ
สร้าง
163,000
โอเคค่ะ จ้า
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็เริ่มเนาะ
<coughs> แบตเบิดบ่เดี๋ยวนี้
โอเค
ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ ของขวัญค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับผม น้องเติ้ล บ่ได้หยังหลายมาอัน ให้หลานพี่น้องเอ้ย ได้แต่ชุดแขน้อยตัวเดียวนี่แหละ <laughs> เนาะ
ลูกสาวข่อย
อยู่ดีมีแฮงเด้อบักหล่า อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อบัดนี้ ใหญ่ไวๆ ขายของช่วยป้าช่วยลุง
จ้า
จ้า เอ้ย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้สำบายดี